เอาคะแนนไปรวมกับกองเชียร์นะครับเต้นสวย
ได้
โอเค
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วขอเพลงครับ
พร้อม ไปเดิน เดินห้ามหยุดห้ามหยุด ห้ามหยุด
ไปไปไป ยัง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 
ไปต่อเดินห้ามหยุด
เอาระวัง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  ระวัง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 ดูเพื่อนครับดูเพื่อน ดูเพื่อนดูเพื่อนว่างอยู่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  ใครซ้อนครับใครซ้อนเอาแล้วพี่แจ๊คครับเชิญครับด้านนู้นครับสีฟ้ากับชมพูเอาครับ
เปอร์เซ็นต์แล้ว ดาดา
เอาน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
ไม่ไหวอย่าฝืน
น้ำเงินกับชมพู
ขอ ขอนิดนึงอย่าหยุดกับที่นะครับ
รบรบกวนกรรมการเรียกสีให้ถูกด้วยค่ะ พอดีสีฟ้าค่อนข้างจริงจัง
โอ้ ขอโทษครับ โอเคโอเค
อ่ะพร้อมนะครับ เงียบครับทุกคนเงียบเสียง
ขอเพลงครับ
อย่าจับเก้าอี้ครับไป ไปหมุนด้วยเดิน เดิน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 
เดินไหมครับเดินเดินเดิน เดินครับ เอาเอา
อะไร แล้วก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีพออีกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไม่ไหวอย่าฝืน สีแดงตกรอบหนึ่งสีส้มอีกหนึ่ง
ห่างจากเก้าอี้สามเก้าครับสามเก้านะครับ
ทุกคนทุกคน
สามเก้า ขอบคุณมาก สามเก้าน่ารักมากโอเคเลยอ้าว เรายังเน้นคำเดิมเน้นเข้าร่วม
อีกนิดนึงคือเดินทางด้วยอย่าติดไม่งั้นเรือนั่งนั่ง เฮ้ย ไปพร้อม
พี่แชมป์ พี่แชมป์ผมหายไปไห นเนี่ยครับผมดูชักเยอะทีไปแล้ว เพลงมาครับขอเพลงครับ
อย่าเพิ่งเข้าไป เดินห่างๆก่อนอย่าเพิ่ง เฮ้ยบีบเข้าไปเรื่อยๆแล้ว ออกมาถอยถอยออกมา ต่อต่อเดินต่อ สีม่วงออกไปหนึ่ง ไม่ไหวอย่าฝืน
หนูอยากนั่งตักผิดที่เฉยๆ
ไม่ ออกไปไม่ไหวอย่าฝืนสีส้มหมดแล้ว ขอขอว่าช่วย ขอขอขอมาตรงนี้หน่อยที่อยู่เป็นสี อ่าทีนี้ทุกคน
อ่าห้ามเข้าเส้นเหลืองนะครับรอบนี้รอบนี้เราจะออก
ถ้าเกิดเขากำจับโดยผลักเพื่อนเข้าไปในเส้นเหลืองอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ออกคู่
คน คนผลัก
คนผลักออก
เอาออกนะครับ
โอเค นะถ้าผลักเพื่อนเข้าเส้นเหลืองคนผลักออกนะครับ
กรรมการช่วยกันดูนะครับกรรมการช่วยกันดู กรรมการช่วยดูนะครับใคร ใคร เอาเส้นเหลืองเข้าไปดึงออกเลย
ถ้าพร้อมแล้วขอเพลงครับ
ยั่ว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 อย่าเข้าเส้นเหลืองอย่าเข้าเส้นเหลืองเอายั่วเป็นยั่วเอายั่วยั่วยั่วเอา อย่าเข้าเส้นเหลือง ออกจากเส้นเหลืองใครเข้าเส้นเหลือง One, two, three, four. ออกออก เฮ้ยเส้นเหลืองเส้นเหลือง เดี๋ยวก่อน อะไร ไม่ได้พอคุยเลยเหรอ
พี่ชาย
อ่า
ต่อยไม่ได้นะเขาจะเข้าด้วย
โอเคลุกขึ้น พอแทรกไปในกองสองคนเลยเหรอ เอาลุก ออกอีกสามตัว นะอย่าถ้าเดินออกไปแล้วเพลงไม่จบต้องเด้งออกมานอกสีเหลืองนะครับ
อ่า
งั้นจับฟาวแล้วก็คัดออกเลยนะเพราะ
ครับผม
อีกกระจายกระจายช่องไฟ กระจายนะครับ กระจายช่องไฟครับ
เรามีครับ
อ่า วี อาร์
เพลงครับขอเพลงครับผม
ยั่ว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 อีกยั่วอีกยั่วอีกยั่วอีก เออ เออ ยัง เออ เออ เป็นยังไงนิวตี้ ลีลาเยอะนะตอนก่อนเริ่ม โดนเลย เจ็บศพ เจ็บหนักเลย
สีเหลือง
เก็บศพไปด้วยจ้ะ กลับบ้านมากลับบ้าน โอ้ย ท่าเยอะ เอาออก สีเขียวยังเหลือสองคน เอาออก ขาว
อ่า เอาละครับแนะนำแนะนำเทคนิคนะครับการเล่นเก้าอี้ดนตรีสีไหนเหลือเยอะไปประกบสีที่อันตรายที่สุดจะได้เปรียบเออผมพูดไว้ก่อนเออเทคนิคในการเล่น บอกเลย เอออ่ะครับ
เออเออเดิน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  มาใหญ่ๆเข้าเส้นเหลือง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สามสามคนนี้สามคนนี้เข้ารอบไปก่อนโอเคสามคนนี้เข้ารอบไปก่อนเรามาเคลียร์ก่อนเคลียร์โต๊ะนี้ก่อน ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเพลงครับ
ว่า สีฟ้า สีเขียว สีขาว
ครับผม
ตอนนี้จะเหลือเก้าอี้สองตัว
เอาครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเพลงครับ
ไป ระวังตัวเสียบระวังตัวเสียบ ดู อ่าสีขาวได้เหรียญทองแดง อ่ะเดี๋ยวเราก่อนเราก่อนเรามอบเหรียญ ลุกสิเพ่ นั่งทำไม เหลือลุก
ห้ามจับแล้วดึงมาหาตัวเองไม่ได้นะห้ามใช้มือ
ห้ามแตะเก้าอี้นะครับ
สีเขียวขึ้นไปยืนแต่สีฟ้าสีฟ้านั่งไม่ได้ครับ
เดี๋ยวจะวัดพื้นที่นะครับใครครองสมมติสีเขียวเข้ามาถึงนี่สีฟ้าตัดแค่นี้ก็ไม่ได้นะ
อ่า โอเค
หรือหรือสีฟ้านั่งเข้ามาเต็มแล้วสีเขียวอยู่แค่นี้
อ๋อ ก็ไม่ได้โอเค
ครับ
เอาแล้ว เอาละเอาละ
ชาล็อตทีน่า อ่า เออรอดูรอดู
รอดูเพราะฉะนั้นขอเพลงครับ
อย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่
ยัง
อ่ะจบจบจบ และผู้ชนะได้แก่สีฟ้า และเหรียญเงินได้แก่สีเขียว
อ่าครับ ทุกสีครับขอเข้าที่เดิมนะครับเข้าที่เดิมครับขออนุญาตเคลียร์
ยาดมยาอมยามองยาอมยามองยาดมยาอมยาอมยาอม